ครับพบกับช่องสองต้น only
วันนี้มาทำอะไร
กินขนม
มีขนมอะไรมากินเนี่ย
ญี่ปุ่น
ดูส
ญี่ปุ่
ิ
น
โอ้ย
ญี่ปุ่น
นี่ อ่ะ จับมาดูเลย
นี่
เอาอีกด้านหนึ่งสิต้นข้าว มองไม่เห็น
นี่
นี่ นี่
เกาหลี
นี่ ดูนี่ก่อน
เกาหลี รวมกันเป็นว้าว
โอ้ น่ากินมาก
ว้าวว้าว
ต้นข้าวจะกินอันไหนก่อน
กินอันนี้ กินอันนี้
เอาอันเล็กก่อน เอาอันเล็กก่อน เอาอันเล็กก่อนเนี่ย
นี่
โอเค ใครจะแกะ
เทกะแต แต่ไม่ได้อะ
ต้นน้ำแกะให้น้องหน่อยเร็ว
แต่ไม่ได้อะ
อ่านั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งลง โอ้ย แกะมาแล้ว
มา
ไหนดูข้างในสิ มีอะไรเนี่ย
วิ่ง
อือหือ
วิ่งวิ่ง
มองไม่เห็นเลย นี่มันเป็นยังไงเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เป็นยังไงรสชาติ
แปดอันนี้ อืม แปด
มันเป็นไงหอมไหมต้นข้าว
อ๋อ ไม่ค่อยเปรี้ยว
ต้องทำหน้าให้กิน อือหือ อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย อืมอร่อย
ไหนลองกินคำใหญ่ๆสิ
แมวเปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอคะ
ใช่
มันเปรี้ยวเหรอ
ใช่ ไม่เอา
ไม่เอา มันเป็นยังไง มันไม่อร่อยเหรอ
มัน มันเปรี้ยวหน่อยนึง
นี่
มันจะเปรี้ยวหน่อยนึง
มัน มันเป็นเยลลี่น้ำตาลเดี๋ยวพ่อชิม
มันจะเปรี้ยวหน่อยนึง
เปรี้ยวเยอะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
หนูจะให้อยากกินอันนั้นน่ะ
นี่นะ มีเยอะอยู่นะเนี่ย ซื้อจากที่ไหนเนี่ย
แต่ แม็กเวลู
ซื้อซื้อจากแม็กแวลูนะ เท่าไหร่นะ
บาท
เจ็ดสิบบาท
น้ำมันเตะ
แพงซะด้วย อ่ะ ต่อไปเอาอันไหน
เอาอันนี้ดูช็อกโกแลตเดย์นะอย่าเอานี้
โดนัทจิ๋ว
เอาโดนัทจิ๋วแกก็ยอด
อันอีกด้านหนึ่งเลย อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ ซื้อจากแม็กแวลูเหมือนกัน อือหือ อ้าวทำไมแกะอย่างนั้นนะ <laughs> ไหนดูข้างใน โอ้โหนี่มีถุงเล็กๆมาให้ด้วย นี่มีรสอะไรมั่งเนี่ย รสช็อกโกแลตเหรอ กับอะไร มีสองรสนะ กับรสธรรมดานะ อ่ะตัวน้ำแกะ แกะลองแกะชิมเลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้กินไม่ได้
นี่หน้าตามันจะเป็นอย่าง
สารกันชื้น ไหนมันเป็นยังไง โอ้มันกลมๆนะ ไม่ใหญ่มาก อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ใหญ่
อือหือคำเดียวเลย
เรื่องแบบนั้นนั้น
อ่ะต้นข้าวสีไหนมั่ง เอาสีนี้ล่ะคะ อ่ะแกะเอง ลองแกะเอง
มันเป็นช็อกโกแลตได้
แกะให้พี่แกะ พี่ต้นน้ำแกะให้น้องหน่อยเร็ว
อ้าว ว้าวมันเป็นช็อกโกแลต
มันเป็นช็อกโกแลตเหรอ นี่ อ่ะต้นข้าว โอ้ คำใหญ่เลยเหรอ เอา <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เอาไหมมันเละอย่างนั้นอะ อะไรเนี่ย เอาวางนี่ก่อน เอาวางบนโต๊ะ เอาวางบนโต๊ะ เฮ้โต๊ะเราสะอาดอยู่นะ
ที่สองหนึ่งสองสาม
โอ้โห พี่ต้นน้ำสองคำแล้ว น้องข้าวอันไหน
อร่อยโอ้โหดู
อืม
อืม
อร่อยอยู่นะเนี่ย
อร่อยอยู่เนาะ
รสชาติใช้ได้เลย
อืม
กี่บาทเนี่ย
อร่อย
นี่นะ ไปหาซื้อได้ที่ แม็กแวลู
ค่ะ
แปดสิบห้าบาทเอ้ยเก้าสิบห้าบาท
อือหืออ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นยังไงมั่งรสชาติคะ
รสชาติเหมือนเป็นรสชาติ
รสชาติเหมือนเป็นรสชาติ มันเป็นยังไง ฮะ
เป็น เออเป็นอย่างนั้นอะ
มันหวานไหมคะ
หวานอะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อ่ะ เดี๋ยวกิน อันนี้เราก็เหลือไว้ แบ่งพี่ปลายฝน
เปลือกของ
ต่อไปนี่
ผล
เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กินกัน
เนี่ย
มันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นธัญพืชนะ
ว่ากินเลยนะ
กินเลยนะเหรอ อ่ะ พี่ต้นน้ำแกะ อ่ะ ไปนั่งกับพี่ต้นน้ำไป ช่วยกันแกะ
ว้าวว้าวว้าว
นี่ มีกี่ชิ้ เนี่ย
อันนี้ แต่อันนั้นน่ะ
ไหนคะ
มีอ่ะ
มันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นแท่งๆใช่ไหมคะ
เจ็ดแปดมีแปดอันนั้นน่ะ
มีแปดชิ้นนะ อือหือ
รวมของก็เข้าไปด้วย
มี
นี่
มันน่าจะมีหลายรสชาตินะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ซื้อที่แม็กแวลูมัน
พ่อแต่ใน
นี่เดี๋ยวดูนี่พี่พี่ต้นน้ำแกะดูเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่เป็น เป็น
มันเป็นแท่ง ไหนลองป้อนน้องนะ
อืม
อ่ะ น้องไม่เอาไม่ป้อน
อย่างนี้
จะเอาอันนี้ รสชาติเป็นไงต้นน้ำ ฮะ
เออ
อ่ะ อันนี้ของต้นข้าวเหมือนกัน
มันกัน
มันสีเหมือนกันหมดเลยนะ มันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
ข้างในเป็นชีส
เป็นครีมปะ อ่ะ อ่ะ ต้นข้าวมา ต้นข้าว ไหนต้นข้าวหันมาทางนี้ด้วย
เหมือน รสชาติเหมือนขนม
อื ม
หลอดอมอันเล็กๆไม่เหมือนอ่ะ
อร่อยไหม มันเป็นยังไง
เหมือน
มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยต้นข้าว
ใช่
อร่อยไหมคะ
แบบอันนั้น วิน
อ่ะ เดี๋ยวพ่อชิมกับพี่ต้นน้ำ นี่นะ มันมีครีมเหมือน เหมือนไวท์ช็อกโกแลตป่ะ ขาวๆอยู่ข้างในเห็นไหม อ๋อ อื้อหือ อร่อยนะ ขนมข้างนอกมันเป็น
น้ำให้คะแนน
มันเค็มๆ แล้วมาเจอกับครีม มันอร่อยมากเลย
ต้นน้ำให้อันไหนอร่อยอันดับหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวนี่ สามอย่าง
อันไหนจะอร่อยเหรอ
อันไหนอร่อยที่หนึ่ง
ต้นน้ำ อันไหนอร่อยที่หนึ่ง โอ้อันนี้เหรอครับ ต้นน้ำชอบกินเยลลี่
แล้วอันไหนอันดับสอง
อันไหนอันดับสอง นี่โดนัท
ช็อกโกแลต
แล้วก็อันนี้อันที่สามนะที่พี่ต้นน้ำชอบ
อ่าต้นข้าวบ้าง
ต่อไปต้นข้าวชอบอันไหนคะ
ชอบอันนี้
ชอบอันนี้ที่สุดเหรอคะ
ค่ะ
อ่า ต่อไปชอบอันไหน อ่า อันถัดจากอันนี้ชอบอันไหน เนี่ย สองอันนี้ชอบอันไหน อ๋อ ชอบอันนี้ แล้วอันสุดท้ายชอบเยลลี่ อันนี้นะคะของต้นข้าวตรงกันข้ามกับพี่เลย
ตรงกันข้ามกับพี่
อันนี้ไม่ค่อยชอบเปรี้ยว นี่ชอบอันนี้มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม ไหนทำหน้าฟินยังไง เยี่ยม
อันนี้ก็อร่อย
อืม โอเค ถ้างั้นวันนี้เรากินขนมกันหมดแล้ว ก่อนอื่น เดี๋ยวเราซื้อขนมมากินให้เพื่อนๆดูว่าอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะครับ อ่ะ ต้นน้ำสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ กดจับตะไคร้
ทางช่องสองต้น Only ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยติ๊งติ๊ง
จ้า
มาตรง ติ๊กไหน ไหนน่ะ ใช้ขนมนั้นรีวิวอ่ะ
อืม <laughs> โอเค สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย